สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำดักแด้นะคะหรือว่าก้อยดักแด้นะคะวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีมะนาวนะคะน้ำปลาผงนัวพริกแดงซอยตะไคร้ซอยหอมแดงซอย ผักชีใบเลื่อยซอยแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นดักแด้นะคะ วันนี้เราจะยำแบบที่ไม่ได้คั่วนะคะวันนี้เราจะใช้ยำแบบลวกมาร้อนๆเลยนะคะไม่ได้เอาไปคั่วนะคะส่วนถ้าใครชอบกินแบบคั่วนะคะก็สามารถเอาไปคั่วก่อนได้เลยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะใส่ดักแด้ลงไปนะคะ เป็นดักแด้ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกแดงซอยแล้วก็ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ ผักชีใบเลื่อยซอยค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่วนะคะเมื่อกี้เราลืมแนะนำข้าวคั่วไปนะคะตอนแนะนำส่วนผสมนะคะ เราจะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ต่อไปก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำดักแด้ของเรานะคะเราก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับใบชะพลูนะคะหรือว่าใบสะระแหน่นะคะจะเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูยำดักแด้ของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ